ก็ขอให้กุศลบุญผลของบุญที่เธอได้สะสมกันมา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมกันเกิดอานุภาพ ทำให้ความตั้งมั่นในความดีของเธอ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าทำให้เสื่อมสลายตัว ไม่ว่าชั่วขณะจิตใดหรือแม้แต่เวลาใด ขอกำลังบุญส่วนนี้ จงประคับประคองชีวิตของเธอ ให้สามารถดำเนินสิ่งที่ปรารถนาสมปรารถนาได้โดยง่ายทุกเมื่อ ขอให้กำลังบุญส่วนเหล่าเหล่านี้ จงเป็นเกราะคุ้มครองเธอให้ปราศจากอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะมาจากมนุษย์หรืออมนุษย์หรือสิ่งที่เป็น ธรรมดาที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็ตามทีไม่ตกต้องถึงเธอ ไม่ตกต้องกับคนที่เธอรักและห่วงใย แม้แต่ทรัพย์สินทั้งหลายด้วย ขออานุภาพแห่งบุญกุศลในส่วนนี้จึงทำให้เธอสำเร็จเป็นผลเข้าถึงอริยมรรคและอริยผล ตามความปรารถนาของเธอทุกคนก้าวเท้าถึงนิพพานชาตินี้ได้ง่ายทุกท่านทุกคนเทอญ